ก็จะบอกว่า packaging ภายในคือแบบ หรูหรา luxury จริงๆ คืออันเนี้ยคือพกไปก็ไม่อายใครนะคะ และสิ่งที่บอกว่าทึ่งและอึ้งและตกใจนะคะก็คือ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมารีวิว นี่เลยค่ะ Dior Lip Glow Oil นะคะ จะบอกว่านี้นะคะตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่า Dior Lip Glow Oil นะคะ เป็น Wish List Cosmetic ของปอในปีนี้นะคะทำไม Dior Lip Glow Oil นะคะ เป็น Wish List ของปอนะคะ เพราะว่าในปีนี้นะคะเทรนด์ของลิปสติกนะคะ ความฉ่ำวาวนะคะ ความลิปกลอส ความลิปออยล์นะคะ เป็นเทรนด์อยู่นะคะปีนี้ และความที่มันออกใหม่นะคะ คือมันขายดิบขายดีมากในช่วงต้นปีนะคะ เพื่อนมันก็เลยเป็น wish list ของเปาในปีนี้นะคะ คุณสมบัติของเจ้า Dior Lip Glow Oil นะคะ เขาบอกว่าช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปากนะคะ เพราะว่าเขามีน้ำมันของเชอรี่นะคะ ที่จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับปากนะคะ ไม่ให้ปากแห้งกร้านหรืออะไรนะคะ และ key ความสำคัญของ Dior Lip Glow Oil นะคะ ก็คือเขามี Color Reviver Technology นะคะ ที่เปลี่ยนสีตามอุณหภูมิของร่างกายนะคะ จะบอกว่าตรงนี้นะคะเป็นเทคโนโลยีที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะเพื่อนแล้วเขาบอกนะคะว่าเทคโนโลยีนี้นะคะ สามารถใช้ได้กับทุกสีผิวนะคะเพื่อนและเขายังบอกอีกนะคะว่าลิปตัวนี้นะคะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ถึงเป็นลิปออยล์นะคะเพื่อนเดี๋ยววันนี้นะคะ ก็เลยอยากจะมาลองให้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะเอาละค่ะเพื่อนก่อนอื่นนะคะ จะให้ดู packaging ภายนอกก่อนนะคะ packaging ภายนอกของเขานะคะ ก็จะเป็นสีเงินเงินนะคะเพื่อนตัวอักษรสีขาวแดงนะคะ จะบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนสีที่โบซื้อมานะคะก็คือสี 001 Pink นะคะ ที่โบเลือกสี 001 Pink มานะคะ เพราะว่าโบอยากได้ความแบบว่าแค่บำรุงเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากได้สีเพื่อนๆแล้วก็แค่ทาลิปแล้วก็ทาลิปออยล์ทับใช่ไหมแต่อันนี้คือเป็นสีที่อ่อนที่สุดของที่เขามีนะคะ และ packaging ภายในนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนส่วนหัวนะคะก็จะเป็นสีเงินเงินนะคะ แล้วก็มีความ CD Christian Dior ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นแท่ง tube ใสๆนะคะ แล้วก็เป็นสี 001 Pink ที่ปอเลือกมานะคะ จะบอกว่า packaging ภายในคือแบบ หรูหรา luxury จริงๆ คืออันเนี้ยคือพกไปก็ไม่อายใครนะคะ และบอลนะคะจะมาสวอชนะคะ แล้วก็รีวิวบนริมฝีปากให้เพื่อนได้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไง มาค่ะกล้องก็ขยับเข้ามาใกล้กันอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะปอมีลิปสติกอยู่บนปากเลยนะคะ เดี๋ยวปอจะมาเช็ดออกก่อนนะคะเพื่อน นี่นะคะก็เช็ดไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็ไม่มีลิปบนริมฝีปากแล้วนะคะ เดี๋ยวปอจะมาสวอชแล้วก็รีวิว Dior Lip Glow Oil กันนะคะ นี่นะคะเปิดออกมานะคะก็จะเป็นหัวหมุนนะคะ เพื่อนแล้วเขาจะมี applicator นะคะ เป็นหัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ เพื่อนจะบอกว่าทาแล้วสะใจมากเลยค่ะเพื่อน นี่นะคะก็จะสวอชให้ดูนะคะ สีจะบอกว่ามันเป็นสีอ่อนละเลื่อละเลื่อมากเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าคาดหวังนะกับ Dior Lip Glow Oil ที่มันจะออกสีแบบเหมือน Dior Lip Glow อันนี้คือแบบ มันแทบจะไม่ออกสีเลยเพื่อนๆ คือมันแทบจะไม่ออกสีเลย มันให้แต่ความประกายแวววาวนะคะเพื่อน นี่นะคะสวอชออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อน ก็จะเป็นสีชมพูละเลื่อละเลื่อคือแทบจะมองไม่เห็นเลยค่ะเพื่อน มาสวอชบนปากกันนะคะ นี่จ้า คือทาไปแล้วอะคือ applicator คือใหญ่สะใจมากเพื่อนๆเวลาทาคือแบบ เต็มที่อะค่ะ แล้วจะบอกว่า applicator ของเขาอะคือทาง่ายนะ แล้วคือแบบว่าจับถนัดมือนะเพื่อนๆคือตรงนี้คือชอบมากๆ แล้วทาไปอะคือคนปากใหญ่แบบเปาอะคือปื้ดเดียวปื้ดอย่างเงี้ย คือทั่วทั้งปากเลยนะเพื่อนๆ เฮ้ยทาลงไปรู้สึกไม่เหนียวปากจริงเพื่อนๆดูดิ แต่อาจจะมีความเหนียวอยู่นิดเดียวคือแบบนิดเดียวจริงๆคือแบบ 2% เนี่ยเพื่อนๆคือแบบ แต่คือช็อกมากกับความแบบไม่เหนียว เฮ้ย แต่มันจะมีความยืดอยู่นะเพื่อนๆเพราะว่ามันมีความเป็นออยๆนะ มันจะยืดๆหน่อยอะ นิดนึงนะคะเพื่อนเฮ้ยทาไปแล้วรู้สึกว่าแบบ มันเบาสบายปากจริงๆอะแล้วคือเขาให้ประกายแวววาวที่แบบ นี่เลยสิ เห็นไหม เห็นไหม เขาให้ความประกายที่แบบ สวยอะนี่นะคะเมื่อกี้พอทาทิ้งไว้นะคะ 20-30 วินาทีนะคะ ตอนนี้นะคะ Dior Lip Glow Oil นะคะ ก็เปลี่ยนสีตามอุณหภูมิเป็นที่เรียบร้อยนะคะ จะบอกว่านี่จ้า ถ้าใครสังเกตนะคะ คือตอนแรกคือมันไม่ออกสีนะคะเพื่อน แต่ทิ้งไว้ประมาณ 20-30 วินาทีนะคะ ก็คือนี่จ้า เปลี่ยนสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า เป็นสีแบบว่าชมพูละเรื่อยๆนะคะเพื่อนสีนี้นะคะอาจจะไม่ได้จัดจ้านเท่าสีอื่นนะคะ เพราะว่าสีนี้นะคะเป็นสีที่อ่อนที่สุดตั้งแต่ที่เขามีแล้วนะคะ ก็จะบอกว่าใครทานะคะก็คือรอดนะคะ ผู้หญิงผู้ชายนะคะ ก็สามารถทา Dior Lip Glow Oil สี 001 Pink ได้นะคะ ปากนะคะก็จะดูสุขภาพดีนะคะ กินน้ำ8แก้วนอน8ชั่วโมงนะคะ แบบนี้นะคะเอาละค่ะเพื่อนเดี๋ยวจะมาสรุปกันนะคะกับ Dior Lip Glow Oil นะคะ จะบอกว่าชอบมากๆเลยนะคะ เพื่อนคือจะบอกว่าเป็น wish list ที่แบบชอบจริงๆอ่ะคือลองแล้วรู้สึกว่าแบบประทับใจมากนะคะเพื่อน คือไม่ต้องบอกเลยเรื่องความแวววาว คือเขาแบบดูสิเพื่อน คือทาแล้วเหมือนแบบว่ากินหมูกระทะมา คือทามาแล้วเหมือนเอาน้ำมันทาปาก คือแบบ คือแวววาวแน่นอน คือแล้วเขาบำรุงนะคะเพื่อนเพราะเขามีสารสกัดจากน้ำมันเชอร์รี่นะคะ จะบอกว่าเฮ้ย คือดีตรงนี้คือแบบคือชอบเพื่อนๆและสิ่งที่ชอบอย่างนึงนะคะ ก็คือทาไปแล้วรู้สึกว่าปากเจอปากแบบตึงนะคะเพื่อนเพราะว่าเขามีความเย็นเย็นเมนทอลเมนทอลนะคะเพื่อนแล้วคือกลิ่นของเขามีความกลิ่นเป็นมินมินนะเพื่อนคือแบบว่าดมแล้วรู้สึกว่า fresh แบบสดชื่นมากๆเลยนะคะ และสิ่งที่แบบว่าทึ่งและอึ้งและตกใจนะคะ ก็คือลิปของเขาสามารถเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิได้คือแบบ มันคือเทคโนโลยีที่ล้ำมากๆอ่ะเพื่อน และสิ่งที่ต้องชื่นชมเลยเพื่อนๆกับ Dior Lip Glow Oil คือเขาทำ texture มาไม่เหนียวเหนอะหนะเลยเพื่อน คือเขาทำมาได้แบบ เบาสบายปากมากคือใครทาก็คือรู้สึกว่าแบบ มันชุ่มชื้นแล้วก็เบาสบายปากเพื่อนคือมันมีที่ไหนอีกอะคะและเรื่องเฉดสีนะคะไม่ต้องกลัวนะคะถ้าใครไม่ชอบสีชมพูนะคะเขามีให้เลือกแบบหลากหลายเฉดสีมีเฉดแดงส้มชมพูม่วงนะคะมีหมดนะคะเพื่อนถ้าถามว่าแท่งนี้หมดนะคะจะซื้ออีกไหมนะคะจะบอกว่าซื้อนะคะเพื่อนเพราะว่ารู้สึกว่าแบบมันคุ้มค่าแล้วคือปากมันชุ่มชื้นจริงๆเพื่อนๆจะบอกว่าถึงไม่หมดนะคะก็อาจจะแอบไปซื้ออีกแท่งนึงนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าชอบจริงๆนะคะแต่ถ้าถามนะคะว่านักเรียนนักศึกษานะคะสามารถซื้อได้ไหมนะคะก็คืออยู่ที่ budget ของคุณเลยนะคะเพราะว่าแท่งนี้นะคะ 1,390 บาทนะคะก็อยู่ที่วิจารณญาณของทุกคนนะคะว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะคะก็จบไปแล้วนะคะการที่ปอมารีวิว Dior Lip Glow Oil นะคะหวังว่าทุกคนนะคะจะชอบคลิปนี้กันนะคะถ้าใครไม่ลองใส่นะคะก็ช่วยคอมเมนต์กันมาด้านล่างแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะถ้าใครไม่ subscribe นะคะก็ช่วย subscribe ตรงนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะวันนี้ไปแล้วนะคะกันนะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ